ธรรมคดี ชุดหลวงตาของแพรเยื่อไม้ ในเรื่อง คนกินไม่เป็น ที่นี่ไม่มีแสงสีอันเฉิดฉายระยับตาไม่มีเสียงกระซิกสำรวนหรือว่าเสียงอ้อนของทารก แม้แต่เสียงเห่กล่อมประโลมฝันพร้อมทั้งดนตรี ไม่มีกลิ่นกลั่นอย่างที่ฟุ้งกันอยู่ตามสถานบำเรอ หรือว่าลีลาจริตอันเกิดจากการเสกสรรปั้นแต่ง มีแต่ความเปิดเผยร่องรอยของความชราความเงียบ เสียงนกเสียงลมซัดยอดไม้ เสียงสาธยายระบายธรรม กลิ่นธูปควันเทียนผสมกลิ่นจากคราบไคลดินและใบไม้แห้ง ขาดสิ่งบำเรอให้เพลิดเพลินเจริญจิต คนที่ชอบเล่นสนุกกับอารมณ์ก็บ่นว่าที่นี่จืดชืดไม่เป็นท่า ไม่อยากเฉียดกรายเข้ามา ที่เคยมาอยู่ก่อนบางคนก็เบื่อกระโจนออกไป เชิญเถิด เชิญไปสนุกกับมันให้สมกับเป็นผู้มีชีวิต แล้วถ้ามีโอกาสก็กลับมาใหม่อีกนะ ถ้าชีวิตอิดโรยสนุกต่อไปไม่ไหวเข้ามาเถิดเข้ามานอนพักให้สบาย เราทางนี้ได้เตรียมที่เตรียมทางไว้แล้วเป็นที่พึ่งสุดท้ายเป็นสถานอันสงบสงัด ชั่วนิจนิรันดร์ ที่นั่นก็คืออันกล่าวแล้วนี่ก็คือวัดนั่นเอง วัด วันพระเป็นวันหยุด หยุดการตรากตรำกับอารมณ์หยุดบาปหยุดเวร ผู้ที่เหนื่อยล้าต่อการระหกระเหินวุ่นวายของชีวิตก็พากันเข้ามาสงบอารมณ์ เคาะสนิมแห่งหัวใจด้วยศาสนาคำสอน หาที่พึ่งให้แก่ตนด้วยการบำเพ็ญบุญคือถือศีลฟังเทศน์ ส่วนมากมักจะปรากฏว่าเป็นผู้ที่มีอายุมาก ที่หมดจิตหมดใจจะเอาชนะกับความสับปรับกลับกลอกของหมู่มวลมนุษย์ในโลกนี้แล้ว เริ่มเห็นคุณประโยชน์ของความสงบว่าเป็นทางเดียวที่จะปลอบจิตใจไม่ให้บอบช้ำในจำนวนนี้ที่กล่าวแห่งวัดนั้น มีสุภาพสตรีในอาภรณ์ชุดดำสองท่านรวมอยู่ด้วย ทุกตอนสายสายของวันพระ หรือว่าทุกตอนสายสายของวันอื่น ก็จะมีคนสองคนนี้มานั่งอยู่ที่โบสถ์สมาทานศีลและฟังเทศน์ เสร็จแล้วก็จะไปสู่ที่บรรจุสรีระเพื่อเคารพศพ จากนั้นก็ไปที่ศาลาการเปรียญถวายสังฆทาน นี่คือเส้นทางประจำวันพระของท่านสุภาพสตรีทั้งสอง ที่หลวงตารู้เห็นมาเป็นเวลาปีเศษ หลวงตาเรียกท่านลับหลังทั้งสองนี้ว่าคุณนายสองพี่น้อง เห็นท่านทั้งสองมาเคารพศพครั้งใดก็ต้องหวนรำลึกนึกถึงอำนาจแห่งความผูกพัน อำนาจแห่งความเยื่อใยที่ทรงอานุภาพ แม้ความตายจะตัดไม่ขาด เวลาอยู่ก็อุปถาก เวลาจากก็อุปถัมภ์ นี่เองแหละที่เขาเรียกกันว่าคู่ชีวิต หลวงตาแกนึกให้พรทุกครั้งที่เห็นโยมทั้งสองนี้ หลวงตาไม่เคยเห็นท่านผู้วายชนมาก่อนหรอก นอกจากรูปภาพ ที่ประดิษฐานอยู่บนขาหยั่ง อันระบายระดับด้วยแพรดำ และช่อดอกไม้อันเป็นเครื่องหมายแห่งความตาย ตั้งเยื้องอยู่หน้าหีบทองณศาลาบำเพ็ญกุศล ยิ่งกลิ่นดอกไม้ เป็นชื่อของผู้ที่ล่วงลับ มียศเป็นนายพันตำรวจเอกพิเศษ ชื่อก็ไม่คุ้นหูหรอก แต่นึกชอบลักษณะ เพราะเห็นแล้วเย็นใจไม่น่ากลัว โดยปกตินั้น หลวงตาชอบดูลักษณะคนเหมือนกัน แต่ไม่ใช่เป็นเซียนดูลักษณะดอก แต่ดูแบบธรรมดาทั่วไปอ่ะ อย่างไรอย่างไรอย่างไร ก็เรียกว่าพอดูออก เมื่อท่านสุภาพสตรีทั้งสองดำริจะจัดการขอรับพระราชทานเพลิงศพสามี ได้มาปรารภกับหลวงตาเรื่องพิมพ์หนังสืออนุสรณ์ หลวงตาก็อนุโมทนา แล้วก็ให้พิมพ์เรื่องยิ้มกับธรรมะ โดยเห็นว่า เรื่องธรรมะเป็นเรื่องที่คนทั่วไปยิ้มยาก จึงเลือกคัดเฉพาะเรื่องที่ชวนขบขันผ่อนคลายความเครียดระบบประสาท แต่ก็มีบางเรื่องเหมือนกันที่อาจจะทำให้ผู้อ่านบางคนยิ้มเป็นยักษ์ได้เหมือนกัน และในวาระนั้นเองที่หลวงตารู้จักกับท่านผู้ตาย โดยคำบอกเล่าของท่านเจ้าภาพ ซึ่งก็ไม่ผิดไปจากความรู้สึกที่เคยเห็นรูปหน้าหีบทองนั้นเท่าไหร่ลัก ซื่อสัตย์ อดทน ทำงานหนัก มีหิริโอตปะ ถึงคราวที่จะน่าร่ำรวย แต่ไม่ยักกระฉวยโอกาส จนถูกพวกนักชำร่วยน้ำชา ดูหมิ่นว่า โง่ กินไม่เป็น อย่างนี้ก็บ่อยครั้ง ทั้งหมด ก็มีติดใจอยู่ประโยคสุดท้ายนี่แหละท่านผู้ฟัง กินไม่เป็น เป็นประโยคแห่งความที่ชวนคิด คิดไปได้รอบด้าน โดยเฉพาะคำว่ากินคำเดียว มันก็ยุ่งยากพอประมาณแล้ว เพราะ คนเป็นสัตว์ประเภทเดียวที่กินไม่เลือก พูดกันกลงๆ กินเดือดร้อน กินจนเพื่อนร่วมแผ่นดินอยู่ไม่ได้ บินอยู่บนฟ้ายังยิงมากิน อยู่ใต้ดิน ตามไปขุดเอามากิน อยู่ในน้ำ ดำงมลงเอาขึ้นมากิน นี่ มันยุ่ง ฝ่ายข้างยากก็รำพันไม่จบ ต้องเป็นอาหารที่รสถูกปากถูกลิ้น ต่อแต่นั้นก็ยังต้องมีสิ่งประกอบช่วยให้เพลิดเพลินในการดื่มกิน ตั้งแต่ภาชนะที่ใส่ของทีเดียว ต้องมีรูปพรรณสันฐานเช่นว่าต้องมีรูปเป็นดอกไม้จากจานข้าว หรือมีรูปวิจิตรพิสดารที่เครื่องใส่เช่นว่าแก้วน้ำหรือถ้วยโถโอจานเป็นต้น ต่อจากนั้นก็ยังต้องมีเสียงแผ่วเบา หลังแก้วเหล้าคือมีเพลงคลอแล้วก็ การปฏิบัติด้วยอะไรต่ออะไรอีกเยอะแยะยากที่จะพรรณนาไม่หวัดไม่ไหวลัก นอกจากนี้ คำว่ากินของคนยังเป็นภาษาที่มีความหมายงอกออกไปกว้างกว่าปกติกิริยาคำว่าเคี้ยว กลืน ซึ่งหมายความดั้งเดิม ตามความนิยมของลิ้นที่ไม่มีกระดูก ทั้งสิ่งที่ถูกกินนั้นก็เกินวิสัยของไฟธาตุที่จะย่อยได้อีก และสิ่งที่กินนั้นแม้จะกินกลืนมันไม่ได้เพียงแต่กินอมก็เอาการกินทำนองนี้หมายถึงการถือเอาประโยชน์โสติผลที่ไม่สุจริตนั่นเอง จะมากน้อยจะหยาบ ประณีตอย่างไรก็ไม่เห็นมีใครเขาเรียกว่ากิน เพราะเรียกการกินทำนองนี้ว่ามิจฉาวนิชชา หรือว่าอนริยปริเยสนา คือการแสวงหาที่ไม่ประเสริฐ ส่วนคนที่ลิ้นไม่มีเกสรเรียกง่ายๆสั้นๆว่าเขมือบ หรือว่าโกง สารพัดที่จะเรียกกันไป แต่ลงความหมายก็คือว่ากินนั่นแหละมันหลายรูปแบบ เคยเห็นภาพล้อคือการ์ตูนในหนังสือพิมพ์บางฉบับ เขาเขียนเป็นรูปคนอ้าปากเสียกว้างทีเดียวถัดออกไปก็มีสัตว์ต่างๆเช่นเป็ดไก่กุ้งปลาโคกระบือหมูกระทั่งขออภัยแม้แต่สุนัขก็ถูก จำกัดเข้ามาอยู่ในปากกว้างนั้นด้วยเดินขบวนเข้าไปสู่ปากคนเป็นทิวแถว ทำให้นึกไปว่า ในท้องของคนเรานี่ก็คือป่าช้าฝังศพดีๆนี่แหละ สารพัดศพ แต่ไม่เห็นเขียนจอบเขียนเสียมหินทรายเหล็กเข้าไปด้วย ดังที่ได้ยินเล่าลือกัน คนบางประเภทกินรวมอยู่แล้ว อาจจะเป็นเพราะว่าคนที่เขียนการ์ตูนคนนั้น เขากินไม่เป็น จึงรู้ไม่ลึกซึ้งหรือว่ามีฮิริโอตตัปปะไม่กล้าเขียนเข้าไปก็ไม่รู้สิ เรื่องราวของนักกินทำนองนี้ใช่ว่าจะเป็นของใหม่ ในยุคโบราณโบราณก็เคยมีเหมือนกันปรากฏในคัมภีร์หลายศาสนาหลายเรื่อง แต่ขึ้นชื่อหรือลั่นถึงกับจดจำกันข้ามภพข้ามชาติมาก็มีอยู่เรื่องหนึ่ง เล่ากันว่า มีพระราชาสามพี่น้อง ทรงประสงค์จะอยู่จำพรรษาพักการกังวลต่อกิจการบ้านเมืองสักสามเดือน ได้ทรงมอบราชสมบัติจำนวนหนึ่งให้อมาตย์เพื่อจ่ายบำรุงสมณะชีพราหมณ์ แต่ว่าท่านเจ้าหน้าที่ผู้เป็นญาติของอมาตย์เกิดมากินเป็นเข้าไปอีก เคยเขียนไว้ใจความตอนหนึ่งว่า ทำให้นึกถึงเรื่องในบาลี เรื่องเปรตผีญาติพิมพิสารนา ยักยอกของสงฆ์ผู้ทรงพรต อาศัยยศอำนาจวาสนา แจกลูกแจกเมียเลี้ยงชีวา มรณาไปเป็นเปรตทั้งวงวาน เล่าไว้เป็นเครื่องประเทืองจิต เหมือนสะกิดหัวใจ ท่านไขขาน อันสมบัติศาสนาอย่าพ้องพาน เดี๋ยววายปราณไปเป็นเปรตจะโทษใคร คนกินไม่เป็นหรือว่าโกงไม่เป็นเนี่ยเขาว่าเป็นคนโง่หรือ ถ้าเขาโง่ทำไมพวกชำร่วยน้ำชาจึงเรียกผลส่วนที่เตรียมไว้สำหรับนักกินว่าเก้าเจี๊ยะ ไอ้เก้าเจี๊ยะเนี่ยเมื่อใครเผลอไปเจี๊ยะเข้า คนนั้นต้องไม่ใช่คน แล้วจะเป็นอะไรเราเอ่ยเพราะว่าเก้ามันแปลว่าสุนัขนี่ ก็ลองบวกเอากันแล้วกัน เรามาลองค้นหาศัพท์คำว่าเก้าเจี๊ยะดูสิ เห็นก้อนเกลือของศีลธรรมดีฝ่าชิ้นหมูที่เป็นบาป รักษาความจุจริตอย่างงมงายจนลืมห่วงลำไส้ กลัวตกนรกเสียจนเป็นโรคขาดอาหาร ห่วงเกียรติยศชื่อเสียงเสียจนไม่มีชื่อจะเสีย มัวคำนึงแต่จรรยาเกียรติวินัย แล้วสิ่งเหล่านี้นะมันช่วยให้มีตึกอยู่ได้หรือ มันช่วยให้มีรถยนต์คันงามนั่งหรือ และมันสมองดีขึ้นมาได้เมื่อไร ไอ้เรื่องกินไม่เป็นฉะนั้นใครกินไม่เป็นโง่ นี่คือคำประนาม พญามารนี่ลิ้นมันมีอำนาจอยู่มากอ้างเหตุผลที่แนบเนียนอย่างชวนเผารัฐธรรมนูญทิ้งก็ไม่ปราณ มูลเหตุของการกินกล่าวโดยสรุปมีอยู่สองอย่างคือหนึ่งหิว สองอยาก อยากก็คือตัณหา ถ้าไม่มีความหิวก็ไม่มีการกิน สัตว์อื่นก็เป็นเช่นนี้ แต่ว่าคนเราต้องใช้วงเล็บว่าไม่แน่ เพราะคนเราแม้ท้องจะเต็มแล้วก็ไม่ยอมหยุดกินทั้งนี้เพราะอะไรเพราะคนมันมีความอยากเข้ามาด้วย สัตว์อื่นๆอาจจะไม่ฉลาดเท่าคนด้วยเหตุนี้กระมังถ้าเช่นนั้น ความเจริญของสัตว์โลกก็อยู่ที่กินจุกินเปลืองกินจุกกินจิกนี่แหละ ถ้าไม่มีความอยากคือตัณหาก็ไม่มีการขวนขวายหรือว่าการสั่งสมกักตุนนี่เป็นเรื่องของคนล้วนๆทั้งนั้น การกินที่อาศัยความอยากเป็นอารมณ์นำเป็นการกินที่ก่อให้เกิดปัญหา การเอารัดเอาเปรียบ ไร้ศีลธรรมไร้ความยุติธรรมฉะนั้น การกินที่เกิดจากความเดือดร้อนทุกข์ยากจึงมีสาเหตุมาจากความอยากคือตัณหานี่แหละ ทำให้คนกินจุกินเปลืองกินในสิ่งที่เกินวิสัยของไฟธาตุธรรมดาในพุงจะย่อยละลายได้ ทั้งต้องขวนขวายมาก ใครปล่อยตัวเป็นทาสของความอยาก จะต้องเหน็ดเหนื่อยระหกระเหินมาก เพราะความอยากมันทำให้กระเพาะขยายออกไปอย่างไร้ขอบเขตอาณาบริเวณ เป็นเหตุให้ต้องดิ้นรนแสวงหาอยู่ตลอดร่ำไป ไม่คำนึงว่าสิ่งนั้นจะได้มาโดยชอบธรรมหรือเปล่า ถ้าทางสุจริตไม่เป็นไม่มี หรือได้ไม่ทันอยากทันใจก็ต้องใช้เล่ห์กโลบายทุจริตที่แนบเนียน เอาไม่เลือก เจี๊ยกระทั่งเกา เอาจนได้เมื่อได้แล้วก็กระยิมอิ่มใจ ชมตัวเองว่าฉลาดว่าเป็นผู้กินเป็น หาสำนึกไม่ว่าตนกำลังกลืนเอาสิ่งสกปรกที่สุดมีพิษเสมือนลูกระเบิดเวลาเข้าไปไว้ในท้อง เมื่อถึงเวลามันจะต้องระเบิดออกมาจนได้ เมื่อถึงเวลาของมันเพราะมีกรรมอะไรบ้างเล่าที่ก่อไว้แล้วไม่ให้ผล สมมติว่าท่านเป็นคนกล้าไม่กลัวนรก ขอให้ชีวิตปัจจุบันชาตินี้ของท่านสมบูรณ์กันแล้วกัน หลังจากตายแล้วมันเป็นยังไงก็ช่าง หากท่านยังคิดอย่างนี้หรือ ลูกระเบิดนั้นมันจะด้านไม่มีวันเสียละ เพราะระเบิดคำว่าระเบิดบาประเบิดชั่ว มันไม่มีวันด้านเหมือนระเบิดดินปืน ที่เขาทำในปัจจุบันล็อก ตัวอย่างมีให้เห็นตั้งเยอะแยะ ระเบิดกันตูมไปตูมไป ผีไม่เดือดร้อนยมพบาลจะทำอย่างไรไม่มีใครรู้แต่ คนที่อยู่ข้างหลังสิ แย่เพราะระเบิดเวลาที่เรากินเข้าไปนั่นแหละ หลวงตาแกฟุ้งซ่านอยู่กับเรื่องของชาวบ้านจนจำวัดไม่หลับ สิ่งที่ช่วยได้ก็มีอยู่แต่จุดธูปเทียนบูชาพระนั่งสงบจิตสวดมนต์ภาวนา ตำหนิตัวเองไปพลางว่าตนอดข้าวเย็นแล้วยังจะไปเที่ยววิจารณ์การกินการดื่มของชาวบ้านให้เปลืองสมอง แต่หลวงตาก็อดเถียงตัวเองไม่ได้ว่า ไอ้ที่หลวงตาฟุ้งซ่านเกี่ยวกับเขาไปเมื่อสักครู่ก็เพราะหูมันได้ยินเรื่องกินไม่เป็นนะสิ ก็ของนายพันตำรวจเอก ผู้นั้นที่กล่าวชื่อไว้แต่ต้นยังไงล่ะ แล้วก็คิดเรื่อยไปว่า ผู้นี้เขากินเป็นคือกินเฉพาะสิ่งที่เป็นธรรมะเป็นสิ่งอันบริสุทธิ์สะอาด ยมพบาลคงไม่ลงทนเอ่อลงทันลงโทษท่านแน่ และคนข้างหลังก็คงไม่ต้องแย่ด้วย ถ้าคนส่วนใหญ่กินเป็นอย่างท่านผู้นี้ก็คงไม่มีการตายทั้งเป็นหรือตายแล้วไม่หมดเรื่อง เป็นสิ่งที่น่าเศร้ารันทดใจของชาวประชา และปัญหาสังคมเกี่ยวกับการกินนอกกินในก็คงจะลดน้อย ใครๆก็ทราบว่าขณะนี้การกินกำลังเป็นโรคระบาดอยู่ในสังคมแก้ยาก พอๆกับไอ้โรคมะเร็งหรือว่าโรคเส้นโลหิตเป็นพิษอะไรทำนองนั้น หลวงตาแกคิดของแกไปเรื่อยว่า วิธีแก้ที่น่าจะได้ผลก็อยู่ที่ช่วยกันฉีดหิริโอตตัปปะคือความละอายและเกรงกลัวต่อบาปเข้าสู่สายใจของคนเราแต่ละคนให้มากกว่านี้ แต่จะทำได้อย่างไรกัน ในเมื่อคนส่วนมากเขาเบื่อวัดกันเต็มทีแล้ว เห็นวัดเป็นสถานเพียง ไว้ฝังผีเผาผีเท่านั้น ไม่ได้คิดว่าวัดเป็นโรงพยาบาลใหญ่เพื่อรักษาโรคใจ เหมือนที่พระพุทธเจ้าทรงมุ่งประสงค์ให้เป็น และแพทย์ในที่นี้ก็คือพระสงฆ์ ก็ชอบ ที่จะรักษาแต่ก็คอยคนไข้เก้อแล้วเปล่าแล้ว ถ้ารักษาโดยยาตรงๆมันก็ไม่ถูกใจคนไข้ เขาเรียกว่าขัดใจเขาเปล่าๆอนิจจา วัดเดี๋ยวนี้ ยาดีมีอยู่ หมอดีก็มีมาก แต่คนไข้สิ ไม่แวะมาโรงพยาบาลเพื่อรักษาปล่อยให้ยาหมดอายุไปเปล่าๆ ปล่อยให้นายแพทย์คือพระสงฆ์ตายไปตั้งหลายรุ่น แล้วอย่างนี้ จะโทษใครกันดีล่ะ หลวงตานั่งภาวนาอยู่หน้าหิ้งพระ เขียนแล้วก็อุทิศเรื่องนี้ ให้แก่นายพันตำรวจพิเศษคนนั้น ซึ่งแกกินไม่เป็นคือโกงไม่เป็นนั่นเอง น่าเศร้าใจจริงๆมนุษย์